ครับ สวัสดีครับ ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลก เอ้า มื้อนี้ซุปเปอร์โกลาไปงานขาวดำ บ้านนี้พอรถดำหลายเด้บัดนี้ โอ้ย รถดำหลาย มื้อนี้ลูกน้องลางาน สายป่าน 6x2 ทีมงานสายป่าน 6x2 ไฟอะไรมาจับ เอา ไฟแสงสี เอา จวดจัด จวดจัด ท่านผู้ชมเอ้ย เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ หจก.นามศรีรุ่งเรือง ว่าสิเปลี่ยนฟันแมคโครได้สิได้เปลี่ยนอยู่ เอา จวดจัด จวดจัด นั่งด้วย ด้วย ด้วย เข้ามา เอา มือตักบ่อยู่มื้อนี้ เจ้าแคท 313 D2GC เอา เป็นไง ท่านเสี่ยจิว โอ้ย จิว จิวงานด่วน ท่านผู้ชมเอ้ย เอา งานจวดจัด จวดจัด อันนั้นมันไอ้ใดที่เติมน้ำมัน ไอ้ซุปเปอร์เอะ ไอ้เบอร์ 5 เอา เติมน้ำมันเทรลเลอร์ เติมน้ำมันแมคโคร หลายคันเนี่ย หลายคันหลายเติม เอา อยู่ คันนี้ก็วันโบตัก รถเต็มบ่ออึ้งตึง โอ้ ตักไปยังไงเนาะบัดนี้ อีกเจ้าหนึ่งเป็นงานหน้าดินนะครับ ที่พาไปลง งานเสี่ยพันธุ์เป็นงานเหมาว่าเป็นหยัง แต่ว่างานหน้าดินนี่ก็งานเข้าแล้ว โอ้ เป็นไงเนาะท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ คนละหนุ่มเจมส์ เจมส์บ้านไทย หัวบึงหัวสระ คนละจวดจาดจวดจาด เอา โอ้ย รถมาหลายโพดบาดนี้ จวดจาดว่าได้เปลี่ยนฟันแมคโคร เปลี่ยนฟันแล้วมือขับกะบ่อยู่อีกละวานี้ ไปงานขาวดำซุปเปอร์โก เอ้ย ไอ้หนุ่มเกมคนหน้ามนคนหน้าซื่อคน ไปแล้ว จวดจาด จวดจาด เอา เป็นงานเหมาอย่างเดียว คนคนละอยู่ เป็นไง มาแต่ทางใดนี่ มาแต่ทางใดเนี่ย มาแต่ทางไหนวะ
มาจากบุรีรัมย์แล้ว
เอามาแต่ไกลแท้
เอามาแถวบ้านมันเบิดงาน
โอ้ มาแล่นนำสายป่าน 6x2 แท้
ครับ
จังว่ามันเป็นนาดินเด้บัดนี้ มื้อนี้ลูกน้องอ้ายหนึ่งแฮงลาติดงานขาวดำเนาะ โอ้ย บัดนี้สิเปลี่ยนเขียวแมคโคร ย้ายไปตักอีกหม่องหนึ่งแล้วบัดนี้ โอ้ รถหลาย รถหลาย คนขับบ่อยู่บัดนี้ เอา งานเข้าเลย อยู่บุรีรัมย์บัดนี้
ครับ
โอ้ น้องชายมันก็อยู่บุรีรัมย์พุ้นล่ะ เสี่ยนิดงามทรัพย์อ่ะ นี่ไปตักอยู่โคราช เสี่ยปัน เสี่ยจิ้วพุ้นน่ะ เสี่ยชัยนำทีม เอา อันนี้ก็สิสิวหน้าดินไปมันหมดแล้วเด้ เขาสิย่านเขาว่า อ๋อ สายป่านกำลังมา ว่าสิเปลี่ยนฟันแมคโครซั่นนี่ สายป่าน 6x2 พุ้นน่ะ พาทีมงานมา เบ้ย มีแต่รถแต่ง จวดจาด จวดจาด ท่านผู้ชมเอ้ย พุ้นน่ะ มาแล้ว ไงคุบ เอา บาดนี้ จวดจาด จวดจาด เอา เป็นคลิปสั้นๆ เด้อท่านผู้ชม เอา มาแล้ว มาแล้ว FC ได้สายป่าน 6x2 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อ นี่เป็นทีมงานเดียวกัน พุ้นน่ะ จวดจาด จวดจาด โอ้ย มีแต่หนุ่มบุรีรัมย์มาที่นี่
ครับ
ปาด แต่หนุ่มบุรีรัมย์นี่ มีแต่รถดุๆ ไว้พุ้นน่ะ รถสายดุๆ พอดี <laughs> รถรอ ไอ้ดินด่วนเราก็มาถ่ายนำอยู่ อยู่แจ้งน้ำตอนปีกายนี่ เนาะ เดี๋ยวเอาลงยูทูบจักหน่อยจ้ะเนาะ จวดจาด จวดจาด มันกันละมะง่า เอา เป็นจั่งใด มันคือรถแต่งหลายแท้มื้อนี้ ลูกน้องอ้ายหนึ่งแฮงลาไปงานขาวดำอยู่ โอ้ย บาดนี้ มันสิได้ย้ายขึ้นเทิงแล้ว มันนั่นดิน หน้าดินไหม